มาในคาแรคเตอร์เเราเป็นไอซสจริงหรือว่ายังคิดเตอร์เร่อหยู่วันนี้เป็นไอซืจริงๆครับไอสื่อจริงเป็นยังไงพี่อ่ะก็สบายสบายครับแล้วผมสบายสบายครับผมพ้าะหยคนมงว่าเราเล่นเรื่องไหนเราจะต้องคุมคาแรคเตอร์เรื่องนันจรต้องปรับเปลี่ยน้ากนี่นั่นแตวันนี้มันเป็นไอสจริงมเป็นไงนี่ก็ก็ปกติครับคือปกติเลยแต่ว่าเหมือนกับว่าพอผมแสดงเนี่ยผมก็จะเหมือนกับมีการเปลี่ยนลุก มีการเปลี่ยนลุกมีการปรับลุกอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างล่าสุดสงครามส่งด่วนเนี่ยก็ก็ปรับลุกมีผิวแท้กดผิวแท้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอน,นี้ตอนนี้ซีรีส์จบแล้วเราก็ได้เหมือนค่อยๆปรับตัวเองกลับมาเป็นลุกปกติครับผมแต่เวลาเล่นมันต้องปรับลุกอย่างเงี้ยมันมีผลต่อร่างกายเราอย่างเงีย่างคนอาจจะมอกว่าการแสดงก็ยังคจะต้องแบบปรับเปลี่ยนตัวเองของตองเกิดอะไรไปมีครับมีครับช่วงแรกก็ก็มีครับแ,รกกแต่ตอนนี้ผมก็เริ่มรู้ว่าเออเรามีนักโภชนาการที่มาดูแลเรื่องการลดน้ำหนัก อย่างอย่างซีรีส์เรื่องนี้ก็มีลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้ครับเราก็เลยได้ลดน้ำหนักครับผมก็ก็มีครับอุปกรณ์มันต้องทำตัวเองยังไงเพื่อแล้วมันมีผลต่อร่างกายสุขภาพเะไรอย่านเออตอนนี้พอเราดูแลดีก็กก็ก็ไม่ได้มีมากครับเพราะว่าผมก็ออกกําลังกายแทนเป็นคาร์ดิโออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยทําให้ทําให้เวลาลดน้ำหนักลงมามันก็จะเป็นดับสุขภาพดีครับผมแต่วอปบบเปลี่ยนนี้เป็นช่วยดึงพลังเยอร์มากแค่ไหน ช่วยครับเพราะว่าเวลาตื่นมามองกระจกเราก็จะเห็นเป็นแบบเหมือนตัวละครที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็เหมือนรูปร่างเราผิวเราก็ก็เปลี่ยนไปนะครับแล้วยิ่งมีมีทีมคอสตูมที่ดีช่วยด้วยเนี่ยมันก็ช่วยให้อินง,ง่ายขึ้นครับแต่เราก็มีดแูแลเองปกติใช่ครับใช่ครับใช่ครับมีระยะเวลาไหมว่าถ่ายจบรูปกลางที่เป็นไอซ์สื่เออแล้วแต่เลยครับมันก็มันก็แล้วแต่เรื่องครับอย่างเรื่องนี้ผมก็อินมากเพราะว่าผมก็ถ่ายทําแบบเออเกิน ทั้งเตรียมตัวด้วยถ่ายทำล้วก็เกินแบบ8เดือนได้ครับก็ก็มันก็ต้องมีเวลาในการที่เราค่อยๆจูนตัวละครเพราะตัวละครเขเป็นคนแบบเหมือนกับว่าดุดุเดือดอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเหมือนเหมือนตัวละครเขาเป็นคนแบบกล้าทํากล้าลุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเป็นคนแบบซอฟๆหน่อยแล้วก็ต้องแบบเหมือนกับใช้เวลาประมาณแบบหลายเดือนอยู่ครับก่อนจะกลับมากลับมาเป็นปกติได้แต่มันไม่มันจะมีมาเป็นตัวเองใช่ไหมนี่ครับผมว่าทุกครั้งที่ผมแสดงเป็นตัวละครในตัวละครหนึ่งเนี่ย เราก็จะโตไปกับตัวละครนะได้ประสบการณ์ที่ตัวละครใช้แล้วก็เหมือนได้อินกับเขาแล้วก็มีความรู้สึกที่เราโตขึ้นเกิดโตแบบเขาทุกๆตัวละครที่แสดงนี่แหละครับก็พยายามดึงสิ่งที่อยากจะเอามาพัฒนาตัวเองอันไหนที่รู้สึกว่าเอออันนี้ไม่เหมาะกับเราเราก็จะเหมือนพยายามเอาออกไปอะไรอย่างนี้ครับถ้าเพื่องานผมว่าโอเคนะครับเพื่อใช้ใช้เป first, ็นผมว่ามันก็แล้วแต่ครับเพราะว่าผมก็จะเป็นคนที่ใช้หลากหลายวิธีมากในการแสดงแล้วก็ แล้วก็เรียนรู้เรื่อยๆผมว่าก็สนุกกับการใช้หลายวิธีลองทําเต็มที่กับงานที่เราทำาพื่ผมอยากให้ทํางานแล้วเต็มที่และงานออกมาดีครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าแบบพอเ,เต็มที่แล้วคนดูอย่างอย่างวันนี้ซีรีส์สองทางส่วนก็แบบคนดูชื่นชอบกันเยอะมากแล้วก็เขาก็เรียกเรียกผมว่าสันติอะไรอย่างงี้ครับ,บใช่เขา็อินไปกับเราใช่เขาอินไปกับตัวละคารที่ผมปรับลุกไปอย่างอย่างผมไปแบบว่าเหมือนกับว่าผมไปวิ่งอย่างนี้ครับเด็กเด็ก ผู้ชายแบบสิบกลัวอะไรเงี้ยเล่นเล่นบอลเขาก็เห็นหน้าผมแล้วเขาก็บอกว่าพี่หน้าเหมือนพี่สันติเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนลุกผมกับลุกสันติเนี่ยมัารู้แต่ว่าผมอ่ะลุกตัวเองไปตอนนี้ไปวิ่งอะไรเขาก็บอกว่าพี่สันติหรือเปล่า,งง <Oliver> ลาอะไรเงี้ยครับก <M> ็ก็ดีนอส่วนแม่จะเียกเป็นตอนนี้เียนเป็นสันติจะมีคนที่จําได้จะเป็นพวกเป็นแฟนคลับที่เขาติดตามผลงานมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะเหมือนว่าผมไปทานพวกแบบร้านอาหารอะไรนะพวกแบบว่าคุณป้าคุณพี่คุณป้าที่เขาเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะ มารู้จักผมจากซีรีส์เรื่องนี้ก็มีแล้วก็เขาบอกว่าเขาชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเพราะว่ามันทําให้เขาลึกถึงตอนที่เขามาเป็นหัวแถวใหม่ๆมาเปิดด้านใหม่ๆเขาบอกเขาไม่เขาไม่เคยดูซีรีส์เลยแล้วเขามาเขาคนจะแสงไม่ไหวเขาเลยไปให้ร้านเขาก็าโหลดมาโหลดแอปพลิเคชันมาโหลดเน็ตฟิกมาสมารเน็ตฟิกมาให้เปิดดูแล้วเขาดูสามสีรอบเขาก็แบบชอบผมมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเวลาทุ่นเท่างานมันแบบวันนี้มัน มันเป็นมันเป็นงานที่ทุกคนได้ได้ดูกันแล้วก็เหมือนเป็นงานที่สร้างแรงแรงกำลัใจให้กับคนดูผมรู้สึกว่าเออเราเราแฮปปี้มากครับ่คนงานที่ไอลเล่นที่มันดังมาตันจะมีงานทั้งนั้นเลยมีคนามจำได้ไหมว่าเป็นไอสุดหรือส่วนมากเขาจะเรียกแค่ชื่อตามซีรีส์ตามละครเรืผมว่าก็ในช่วงที่ในช่วงที่ที่ที่ทั้เบอร์ <ใน S 2> ออนเนี่ยเขาก็จะเรียกในในเรื่องนั้นหน่งี้ยครับก็จะมีครับอย่างตอนแรกผมเล่นเรื่องแรกก็จะเรียกผมน้องปุน้นเป็นเรื่องแกโซฮาก็อะไร,รย่าเงี้ยเป็นเด็กปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครมิ่ เริ่มมีที่จําก็จะมีตัวละครชื่ออู๊ดอย่างเงี้ยเล่นแบบบนถนนอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ก็มีคุณทูดีลิดแล้วก็ตอนนี้ก็มาเป็นเป็น,เป,นเป็นพี่สันติอ,อ,อะไรเงี้ยครับแต่ไม่มีเคยเล่ <laughs> นไอซ์สิงก็แบบช่วง <laughs> น,นั้นก็จะไม่มี <laughs> มมช่วงนั้นใช่ครับคนที่จากชื่อไอซ์สิงจริงก็คือรู้แต่เอค่าเท่านั้นใช่ไหมรู้แค่นั้นอย่างเดียวที่เอคคือตอนผมเจอเจองานล่าสุดก็น่ารักพี่ก็น่ารักมากครับก็แบบเออก็แบบ AI เนาะ AI ไอทำให้แบบเหมือนกับว่า ผมไปอ่านว่าเออเป็นแฟนพี่ A care เ,เอ,อเ A care แบบคร์อะไรอย่างเงี้ยลแล้วพี่เอแคร์เป็นยังไงบ้างเขาไปถ่ายมใ้กับเราดิใช่ครับเขามาเหมือนถ่ายถ่ายรูปครับเขาก็แบบน่ารักครับ,แบบรบเพราะว่นานซ์กับผมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นยังไงค้ับพี่ออกหากับในต,ตอนที่เล่นเป็นคาแรคเตอร์เราเพราะต้องโฟกัสให้เก็บตัวเป็นมักนซูซ่าทุกคนอ๋อของผมก็จะใช้เวลายอยู่กับแม่อวผมอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนที่ไปออกกองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแบบเฮ้ยเราต้องทําตามที่ตัวละครบอกเรา ให้ทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีเรื่องงานการต้องไปต่อสู้กับคดินอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทําให้ผมแบบว่าผมก็ต้องมาดูตัวเองว่าโอเคพอมาให้ชีวิตปกติแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปทำตามซีนนั้แล้วมันก็จะค่อยๆพฤติกรรมก็ค่อยๆเปลี่ยนเองครับผมจริงๆช่วงแรกมันมีปัญหาไหมกับการที่มันไม่ออกเออไม่มีครับไม่มีครับก็ก็มีผมว่ามันเป็นการรู้ตัวมากกว่าแต่ช่วงที่ทํางานตอนที่เข้ามาในวงการแรกๆเนี่ยอันนี้จะมีรู้สึกว่าแบบมันติดแต่พอตอนเนี้ยเราเริ่มรู้แล้วว่ามีสติรู้ตัวแล้้วว่าาาาเรรตอองงทยัไคบิิ เออถ้าเกิดว่าสวิตออกสวิตเขาต้องใช้เวลาในการที่จะทำเงาะแต่ตัวละครก่อลงจนสวิสอ,ออกเขาได้ครับหรือสมมุตเรื่องต่อไปมันเพราะที่ผ่านมามันดังต่อ,อครับเออตอนนี้ผมมีพลังมากกว่าครับไม่ถือว่าพาะมีพลังในการในการในการทำงานมากขึ้น<อ>ด้วย,วยครับเหมือนกับ energy มากขึ้นพราหลังจากที่สงคสงทมสวนนแอร์ไปคนดูชื่นชอบกันเยอะมากรู้จักผมขึ้นเยอะมากแล้วก็ผมได้มีโอกาสไปที่ไปชิงรางวัลที่ประเทศเกาหลีได้อะครับแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าแบบโหเรา เหมือนซีรีส์ของคนไทยเองครับก็สามารถที่จะไปชิงรางวัลแบบเอเชียได้แล้วก็รู้สึกว่าพอเรากลับมารู้สึกว่าเราอยากจะผลิตสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ร่วมมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ดีๆแล้วก็ส่งไปที่เมืองนอกได้อีกอะไรเงี้ยเราสึกว่าตอนนี้พลังในการแสดงรู้สึกว่าแบบอยากแสดงล้นมากอยากทํางานให้เต็มที่เต็มที่ไปกว่าเดิมอะไรเงี้ยเลยครับปีหนึ่งหรือปีเริ่มตมาขึ้นมาเพราะปกติอ้สองปีมาครั้งครับผมมันแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่โอกาสด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าปกติแล้วผมจะทักเวลามันเปลี่ยนลุกอะครับ เออมันก็ใช้พอเราปิดรูปปปุ๊บเนี่ยอีกโปรเจกต์หนึ่งเข้ามาแต่ว่าตัวละครลุปมันไม่ไม่ตรงกันก็เสียดายที่เสียดายโอกาสที่รับไม่ได้แต่ว่าเราก็อยากโฟกัสกับงานที่เราทําให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าปีเดียวอะไรอย่างเงี้ยที่ไป o t t เกาหลีครับผมจ t o ทีก็ดีมากเลยครับที่ดุ้นก็รที่ส่งส่งส่งของส่งตัวเนี่ยได้เข้าชิงรางวัลทั้งหมด3รางวัลครับก็เป็นซีรีส์ซีรีส์ Creative Best ที่ยอดเยี่ยมครับผมแล้วก็จะมีรางวัลพุ่งกับยอดเยี่ยมแล้วกกก็็ผมมนนััแสดดงาชยยยยอเี่ครบ เข้าชิงแล้วก็ไปเจอกับโอ้โหทั้งทีมจากทั้งเกาหลีใต้ทั้งประเทศทั้งประเทศจีนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแบบมามา,มาหลากหลายหลากหลายที่บ้านในเอเชียอะไรเงรี้ยรู้สุกว่าเราเราผมู้สุกภูมิใจนะครับเพราะเผมเองเนะี่ยผมเคยไปทํางานที่เกาหลีในฐานะโมเดลเราสุกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปเไป็นโมเดลเนี่ยสุกว่าอยากจะพิสูจน์ว่าเราแบบไปเป็นโมเดลที่เกาหลีได้ไหมเราก็ไปทํามาแล้วพอกลับมามาแสดงเราได้ไปเข้าชิงรางวัลที่นูน่นเหมือนว่าเฮ้ยเออเราก็เหมือนกับลูกของเรามันก็ได้ได้เห็นแล้วว่า การที่เราทำตั้งใจทำงานเนี่ยมันก็มันก็ส่งผลออกมาจริงๆแล้วก็จริงๆรู้สึกว่าขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็เหมือนเราตั้งใจทีมงานทุกคนในเมืองไทยแล้วเหมือนพอซิลิมไปได้เนี่ยมันคือพลังของการทํางานของทั้งทีมเลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีพลังมากในการที่จะไปทํางานตอน่อครับผม,ม,ค,มครับถามตัวเองมีคิดด้วยเพราะว่ไอซ์ไปฝึที่ตรงไหนคาเล็เตอร์เราพูดเกีับตกตัวเลยเวลาเราได้รับครับผมก็ตอนนี้ผมคิดว่าในคาแรคเตอร์ผมมีอีกหลายๆอย่างที่ผมได้ ได้ลองแสดงครับตอนนี้อย่างอย่างตอนนี้ผมก็จะมีโปรเจกต์ที่คุยอยู่อยู่สองโปรเจกต์ครับก็ก็รู้สึกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ดีที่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 อยากอยากจะมีส่วนร,ร่วมในการเล่าอยู่ก็ก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากก็อยากจะแบบฝากให้รอรอติดตามกันนิดนึงครับผมแบบก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับมือใหม่เข้ามาแล้วมีคุยม,มีมีคุยกันแล้วครับมีคุยแล้วครับสองโปรเจกต์ครับผมคือเป็นคาแรคเตอร์ที่เราไม่เคยเล่น เอ่อก็ไม่เคยเลยครับแบบเป็นเป็นอีกอีกทานทั้งสองเรื่องก็คือไม่ไม่ไม่เหมือนกันทั้งสองเรื่องเลยครับครับผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมีส่วนร่วมกับเรื่องราวนี้ครับผมโอเครอติดตามครับครับผมครับโอเคสวัสดีครับ